ชั่วโมงนี้คงไม่มีใครร้อนแรงไปกว่าเพชรศิลา ว.อุรชาอีกแล้วนะครับดาวโหลดฟอร์มสดวัย 17 ปีจากอุดรธานีครับจัดการสับศอกเอาชนะน็อกโชคพันล้านพอหลักบุญได้อย่างเด็ดขาดในยกที่ 4 นะครับทำสถิติชนะติดต่อกันถึง 7 ไฟต์รวดเลยนะครับและก็มีชื่อลุ้นยอดมวยกกท.ปี 64 ด้วยนะครับ รูปเกมวันนี้แฟนมวยก็คงจะเห็นกันไปแล้วนะครับคงจะได้ชมกันเป็นประจักษ์แก่สายตานะครับโชว์ฟอร์มได้สุดยอดมากนิ่งเกินวัยนะครับอายุแค่ 17 แต่นิ่งมากไม่มีตกใจเลยนะครับวันนี้ดักเตะซ้ายวงในตั้งแขนโชคพันล้านที่ว่าเป็นมวยเข่าเหนียวๆวันนี้ตีไม่ได้นะครับแล้วก็ยก 3 เนี่ยเพชรศิลาได้จังหวะสับศอกโชคพันล้านนี่ทรุดไป 1 ครั้งละแล้วมายก 4 จังหวะจะเข้าไม่จับตีเนี่ยจังหวะเข้าหลวมไปหน่อยนะกาบตกก็เลยโดนศอกงัดโชว์เดียวเต็มคางครับซึ่งเพชรศิลาเขาก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมเขาบอกว่าไฟนี้เตรียมศอกมาโดยเฉพาะนะครับแล้วก็มีสัมภาษณ์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ด้วยนะครับว่าไฟต่อไปเนี่ย จะให้เพชรศิลาเจอใครนะครับวันนี้มีสัมภาษณ์เสี่ยโบ๊ทด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์เสี่ยโบ๊ทกันครับ
เสี่ยโบ๊ทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพชรศิลาเลยสดสดร้อนๆเลยเพิ่งดูเสร็จเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้เก่งเหลือเชื่อนะ
อ่าฮะ
ฟอร์มการชกวันนี้ไม่คิดว่าจะถึงกับชนะน็อกนะครับ
อืม
เพราะว่าด้วยจริงๆแล้วฟอร์มเนี่ยก็ยังเป็นรองประสบการณ์ก็ยังเป็นรอง
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าเกมการชกวันนี้ต้องยอมรับว่าทางทีมงานของเสี่ยฟิวเขาแก้เกมมาดีเขาเตรียมศอกมาโดยเฉพาะเลยครับ
โดยอาวุธศอกนี่พูดถึงหน่อย
โอ้โหมันโดน สถานเมืองเล็กก็จมูกหักมาแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมปลาคาร์ฟก็โดนมาแล้วโดนกันทุกคนนะครับเรียกว่าเป็นอาวุธอีกอาวุธหนึ่งที่น่ากลัวนอกจากแข้งซ้ายของเพชรศิลาแล้วนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าพรมงคลเขาทำมวยดีนะครับพรมงคลทำมวยดีมากครับครับ
อ่า ดูว่าน้องชกเวทไหนดีที่สุดตั้งแต่ดูมา12 13 14 15
ตอนนี้น่าจะ115เต็มเวทแล้วนะครับต่ำกว่านี้คงจะลำบากแล้วเพราะเด็กก็เริ่มโตก็ดีครับเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเด็กโตเนี่ยก็จะได้มีคู่ชกได้มากขึ้นหลากหลายขึ้นนะครับ
อ่า 15ตอนนี้หมดคู่ชกแล้วเนาะ
น่าจะเกือบหมดแล้วล่ะครับเขาปาหมดแล้วรุ่นนี้นะครับ
นึกออกใครบ้างครับเพชรสมจิต
ก็ยังเหลือเพชรสมจิตเพชรสมหมายที่ยังไม่เคยชกกันนะครับแต่ว่าปังตอก็ชนะทั้งเพชรสมจิตมาแล้วใช่ไหมครับชนะทั้งจอมโหดมาแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเหมาะสมหรือเปล่าแล้วเนี่ยก็ลองดูไฟต์ต่อไปว่าน้ำหนักเขาจะเพิ่มขึ้นไหมถ้าน้ำหนักเขาเพิ่มขึ้นอาจจะได้ดูคู่แปลกๆจะเป็นเพชรศิลาปืนกลก็ได้ตอสุรัตน์อะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
เขากลับมาซ้อมแล้วนี่ใช่ไหมครับก็ดูน้ำหนักปืนกลหน่อยว่าน้ำหนักเขาน้อยหรือเปล่าถ้าน้ำหนักน้อยสัก16
อ่า
17อย่างเงี้ยพอต่อยกันได้ไหมอะไรเงี้ยครับก็ให้มันหลากหลายมากขึ้นครับ
เสาเอกเสาโทจะใหญ่นะ
ทโทจะเป็น118 119 20 ครับ
ครับ อีกคนหนึ่งนพเก้าครับวันนี้กลับมาโอ้โห
ครับ ครับก็ผมเพิ่งเคยเห็นเขาชกเต็มตาก็วันนี้แหละ
เป็นไงบ้างครับจากที่ดูน้องชก
โอ้วันนี้ก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยเพราะหายไปเนี่ย2 ปีกว่าเกือบ3 ปีไม่ได้ชก
ครับ
นะครับหลายๆคนประกบให้เจอฟุกน้อยเลยผมว่ามันยังเร็วไปหน่อยนะครับก็
ฟุกน้อยสดนะ
สดนะสดเพราะ 4-5 ไฟต์หลังฟุกน้อยก็ไม่แพ้ใครนะครับก็ลองดูว่าไฟต์ต่อไปของนพเก้านะครับก็อาจจะดูต่างศึกต่างสายสักคู่หนึ่งพลอยวิทยาได้ไหมนะครับหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับหรือไม่ใช่พลอยวิทยาเลยนะ
ครับ
มวยของพี่วิทย์อะ โอ้พิวิทย์อะชื่อนะพลอยวิทยาพลอยวิทยาพลอยวิทยาวิทยาใช่
พลอยวิทยาถูกแล้วครับเคยมาชกกับมรดกเพชรด้วย
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้แหละครับก็ลองดูสักไฟต์หนึ่งถ้าเกิดดีก็ค่อยส่งต่อขึ้นไปอาจจะไปต่อยพวก ทักษิณเล็กได้อาจจะไปต่อยพวกรุ่งกิจได้อนาคตต่อไปครับ
นพเก้านี่เท่าไหร่ครับ35 36 37
134ต่ำสุด
อ๋อ34ต่ำสุดได้ครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับ